สวัสดีวันแม่ครับ ใน เนื่องจากวันแม่ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขความสมหวังเป็นที่รักของลูกๆนะครับ ขอให้ลูกหลานกตัญญูดูแลพ่อแม่กันนะครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงลัคนาราศีพิจิก หรือคนราศีพิจิกในเดือนสิงหาถึงกันยายนนะครับ ส่วนคนราศีพิจิกคือมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพิจิก หรือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับ ก่อนอื่นมาดูมุมดาวกันนะครับ ดาวเสาร์ นะครับทำมุมจตุโกณนะครับในเรือนพันธุ อังคารอาทิตย์พุธศุกร์ในเรือนกัมมะนะครับ เป็นมุมจตุโกณและ ดาวมฤตยูเล็งเป็นมุมที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะครับ แถมดาวพฤหัสอยู่อรินะในเดือนสิงหาคม ค่อนข้างจะหนักกว่าเดือนกันยายนนะครับ เดือนกันยายนจะโล่งขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ ดาวเสาร์เจริญสาชะจรเข้าเรือนพันธุนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะ ชาวพิจิกนะครับ ก็มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่พอดีตรงกับเทศกาล วันแม่พอดีนะครับ หรือบางคนก็ ไปเยี่ยมพ่อแม่เจ็บป่วยก็ได้นะครับ พันธุดาวเสาร์อยู่พันธุก็ถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์นะครับ บางคนพ่อแม่ก็เจ็บป่วยนะ ดาวราหูเจริญพันธุอยู่อริเนี่ยค่อนข้างจะตอกย้ำนะครับว่าพันธุอริก็คือพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับ หรือญาติพี่น้องคนในครอบครัวเจ็บป่วยนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ ตราบใดที่เราคุณพ่อคุณแม่เรายังมีลมหายใจก็ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับ ก็ทำดีกับพ่อแม่ยังไงลูกหลานเราก็จะทำดีกับเราเช่นนั้นนะครับนะ ก็เรียกว่าคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนนะครับกตัญญูทำดีกับพ่อแม่นะครับ อริจรเข้าเรือนกัมมะนะครับ ดาวอังคารเจ้าเรือนอริเข้ากัมมะ แสดงว่าเดือนเอ่อ สิงหาในการงานค่อนข้างที่จะยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่กันยายนก็เริ่ม ปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกดุมภะสำหรับผู้ที่เกิดกลางวัน เจ้าเรือนปุตตะสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ กดุมภะเข้าอริผู้ที่เกิดกลางวันก็แปลว่า ช่วงนี้เหนื่อยในการทำงานหาเงิน บางคนหาเงินมาก็ให้ลูกไปเรียนต่อหรือลูกเจ็บป่วยต้องเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนเป็นดาวพฤหัสปุตตะนะครับ ปุตตะเข้าอรินะ บางคนลูกหลานก็ดื้อนะ ลูกน้องลาออก ลูกหลานไม่ตั้งใจเรียนนะครับ นี่มีปัญหากับผู้ปกครอง ดาวมฤตยู จรเข้าเรือนปัตตนิ เจ็ด ปีเนี่ยนะครับเป็นดาวอาเพศต้องระมัดระวังปัญหาคู่ครองคนโสดก็มีโอกาส เรื่องคู่พลิกล็อกเปลี่ยนแปลงนะครับบางคน ก็ได้คู่ที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาหรือเป็นคู่ที่แปลกๆนะครับบางคนก็ ช่วงที่มฤตยูเล็ง ราศีตุลนะครับก็บางคู่ก็มีคู่ครองเป็นโรคร้ายก็มีนะครับบางคนก็เสียชีวิตไปนะครับ ดาวพระเกตุนะในเดือน สิงหาคมเนี่ยนะครับอยู่เรือนสุภะสุภะแปลว่ามีความเจริญก้าวหน้านะครับบางคนก็มีโอกาสเข้าวัดเข้าวาไปหาพ่อหาแม่ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ดาวพระเกตุตรีโกณถึงลัคนาก็ทำคนที่มีลางสังหรณ์แม่นคาดการณ์อะไรมักจะถูกต้องแม่นยำนะครับ ตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนไปแล้วดาวพระเกตุจรเข้ามรณะช่วงนี้ก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับรวมถึงสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ดาวพระเกตุเป็นเกี่ยวกับวิญญาณธาตุนะครับ ดาวอาทิตย์เจริญกัมมะเป็นมหาจักร จรเข้าเรือนสุภะนะครับตั้งแต่กรกฎาคมถึงสิบแปดสิงหาเนี่ยนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบแปดสิงหาถือว่าการงานก็ยังดีนะครับชื่อเสียงเกียรติยศการงานยังโดดเด่นนะครับ ขยันขันแข็งในการทำงานนะครับ ชื่อเสียง ช่วยให้มีงานมากขึ้นนะครับ สิบเจ็ดสิงหาถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมดาวอาทิตย์เจริญกัมมะจรเข้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรโอ้โหการงานช่วงนี้มั่นคงมากนะครับคนตกงานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับคนที่สอบเข้ารับราชการหรือมีโอกาสสอบเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสได้นะครับ สิบแปดกันยาถึงสิบเจ็ด ตุลานะครับดาวกัมมะเข้าลาภะโชคลาภการงานยังโดดเด่นต่อเนื่องนะครับนะชาวพิจิกถือว่าการงานเด่นมากนะครับสองเดือนนี้นะครับ อังคารนะครับดูดาวอังคาร เป็นดาวตนุรักษ์สำหรับผู้ที่เกิดกลางวัน เป็นดาวอริสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ ตนุรักษ์เขากัมมะก็แปลว่าขยันขันแข็งในการทำงานนะครับช่วงนี้ลุยเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนนะครับ นะก็แปลว่างานอาจจะเจอปัญหาเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากดาว อังคารไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูแตกหักด้วยนะครับนะในเดือนดาวกัมมะนะ งานเข้ามาเยอะก็มีปัญหาเยอะธรรมดานะครับงานปัญหาเยอะนั่นแหละเป็นงานที่ทำรายได้ดีนะครับงานอะไรที่มันสบายสบายรายได้ต่ำนะ ปัญหาเยอะรายได้ก็เยอะ สู้ๆนะครับ สิบแปดสิงหาถึงสองตุลาดาวอังคารเป็นมหาจักรดาวเข้มแข็งมากนะครับนะช่วยให้ชาว พิจิกขยันกระตือรือร้นทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับจรก็เรือนลาภะโอ้โหช่วงนี้โชคลาภรายได้ดีมากครับชาวพิจิกนะรายได้ดีมากนะครับลุยให้เต็มที่เลยครับนะผลจากการทำงานอย่างหนักผลสุดท้ายรายได้ก็เข้ามาเยอะนะครับ นี่แหละครับสู้แล้วรวยนะช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชาวพิจิกสู้แล้วรวยนะครับ ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนเป็นเจ้าเรือนลาภะสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคมถึงยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยนะครับดาวพุธยังจรอยู่เรือนมรณะ ยังจรอยู่เรือนกัมมะนะครับนะเป็นมหาจักรและราชาโชคถือว่าเป็นดาวที่เข้มแข็งนะครับ โชคดีเรื่องงานมากนะครับบางคนก็ได้งานมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ยี่สิบแปดกันยาถึงสิบสี่ตุลาดาวพุธ ดาวกัมมะเป็นเกษตรมหาอุจจรเข้าเรือนลาภะโอ้โหช่วงนี้จับงานอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับนะ งานดีที่สุดในรอบปีนะครับทำมาค้าขายก็ดีมากนะครับการเจรจาค้าขายก็ประสบความสำเร็จ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากครับ ดูดาวพระศุกร์นะครับเป็นปัตตานีสำหรับผู้ที่เกิดกลางคืนเป็นเจริญวินาศสำหรับผู้ที่เกิดกลางวันนะครับช่วงเดือนสิงหาคมถึงยี่สิบหกสิงหานะครับ ดาวพระศุกร์จรเข้าเรือนกัมมะนะครับจรไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับการงานจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะครับ มีปัญหาคู่คู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึงยี่สิบเจ็ด กันยาดาวพระศุกร์เป็นราชาโชค พักองศาเดินถอยหลังเข้าเรือนสุภะช่วงนี้การงานดีขึ้นนะครับ ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่น มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ ถือว่าโชคดีมากนะครับในเดือนกันยายน มาดูเรื่องการงานนะครับในเดือนสิงหาคมดาวอาทิตย์ดาวเจริญกัมมะเนี่ยเป็นมหาจักรจรอยู่เรือนสุภะนะครับก็ยังงานดีมากนะครับเด่นดังนะครับถ้าใครทำงานก็ต่างประเทศก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับดีที่สุดเลยนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาถึงสิบแปด กันยาดาวอาทิตย์ เจริญกัมมะจรเข้าเรือนกัมมะเป็นเกษตรนะครับโอ้โหช่วงนี้การงานมั่นคงนะครับนะถือว่าดีมากนะครับ งานงานมั่นคง งานโดดเด่นมีชื่อเสียงนะครับ ดาวชุมนุมกันอยู่เรือนกัมมะหลายดวงนะครับก็แสดงว่ามีกิจกรรมมีงานเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะครับ ชาวพิจิกจะมีงานโดดเด่นดาวอังคารดาวประจำตัวก็จรอยู่เรือนกัมมะด้วยนะครับแหมแสดงว่าตั้งใจทำงานทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับ จนถึงสิบเจ็ดสิงหาคมนะครับทำให้เจ้าชะตาโชคดีมีงานเข้ามาเยอะ แต่งานก็มีปัญหาจุกจิกมีปัญหาความ ต้องการไม่ตรงกันนะครับความเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับเนื่องจากดาวอังคารไปเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะงานเยอะปัญหาก็เยอะตามมา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะจรอยู่เรือนกัมมะเป็นมหาจักรและราชาโชคด้วยนะครับโอ้โหงานดีมาแบบราชาโชคนะครับ การเจรจาค้าขายต่างๆพูดเป็นเงินเป็นทองแล้วครับช่วงนี้นะ จะได้โชคจากการงานการเจรจาค้าขายหรือติดต่อวิ่งเต้นจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ มาดูเดือนกันยายนนะครับ การงานเจริญก้าวหน้าการค้าก็ไปอย่างดีนะเจริญก้าวหน้าดีต่อเนื่องนะครับ การงานที่เคยติดต่อล่าช้าปัญหาเยอะ นะในเดือน สิงหาคมที่ผ่านมา พอเข้าเดือนกันยาเนี่ยปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ การทำมาค้าขายจะคล่องตัวมากขึ้นธุรกิจติดต่อการเจรจาเริ่มตกลงกันได้นะครับ กลางสิงหาถึงกลางกันยายนดาวอาทิตย์ดาว การงานเป็นเกษตรเนี่ยนะชาวพิจิกมีงานโดดเด่นมั่นคงดีเด่นดังปังทุกราศีดังปังกว่าทุกราศีเลยนะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากในรอบปีนะครับงานปังที่สุดในรอบปีนะครับ ผู้ที่สอบรับราชการหรือสมัครงานมีเกณฑ์จะสอบได้นะครับหรือได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็ตั้งใจนะครับสู้เป็นจังหวะที่ดีผู้ที่ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับ มาดูเรื่องการเงิน ดาวพฤหัสดาวการเงินจรอยู่เรือนอริทับกับดาวราหูก็เหมือนราหูลวงทรัพย์เหมือนกันนะครับหามาเท่าไหร่เจอราหูเอาไปกินหมดนะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มักจะมีเหตุให้ ใช้เงินนะครับมีเรื่องจำเป็นเข้ามาต้องใช้เงินเช่นใช้เงินไปในการลงทุน บางคนก็ใช้เงินส่งลูกเรียนหนังสือบางคนส่งลูกไปต่างประเทศก็มีนะครับ บางคนก็ ลูก บุกเบิกธุรกิจก็ต้องช่วยเหลือเขานะครับ ก็ให้ช่วยเงินสนับสนุนเขานะครับบางคนได้เงินมาก็ต้องนำไปใช้หนี้สินนะครับ บางคนมีภาระหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถยนต์นะครับก็ต้องใช้หนี้นะ บางคนลูกหลานเจ็บป่วยนะก็ต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลนะครับ แต่การเงินก็ยัง การเงินของชาวพิจิกก็ยังไปได้ดีนะครับ การเงินยังหมุนเวียนดีนะ เพราะดาวการเงินเป็นราชาโชค ยังหาเงินได้แบบง่ายๆนะก็ไม่ได้หนักหนาอะไรดาวการเงินราชาโชค ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วมันจะวิ่งมาหาเองนะครับก็ต้องลงมือทำเหมือนกันนะครับก็ต้องลุยลุยยิ่งลุยมากเงินก็ยิ่งเข้ามามากนะครับ ใช้ขันติวิริยะ อิทธิบาทสี่นะครับ ใช้อุตสาหะพยายามนะครับ ลุยให้เต็มที่นะครับเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานนะครับ สิบแปดสิงหาถึงสองตุลาคมดาวอังคารดาวตนุรักษ์นะหรือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นมหาจักรนะครับช่วงนี้เข้มแข็งและคึกคักมากนะครับชาวพิจิก นะดาวมหาจักรอยู่เรือนลาภะด้วยนะขยันหาเงินหาโชคลาภรายได้นะครับ นะกล้าแข็งขยันดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิก ช่วงนี้คิดแต่เรื่องหารายได้นะครับสมองคิดแต่เรื่องหารายได้แล้วก็ลุยอย่างเต็มที่นะครับกลางเดือนกันยายนไปแล้วการเงินยิ่งโดดเด่นนะครับ เพราะมีดาวจรเข้าเรือนลาภะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ก็ให้ระวังศัตรูคู่แข่งขันที่จะมาแย่งผลประโยชน์นะครับก็ธรรมดาแหละครับทำงานทุกอาชีพมีคู่แข่งทั้งนั้นนะครับแต่ ทุกวันนี้ ก็ต้องแข่งเรื่องแข่งขันเป็นเรื่องธรรมดาบางคนต้องไปประมูลงานนะ เป็นช่วงที่สู้แล้วรวยนะครับเหมือนนักกีฬานะ สู้อย่างนักมวยนะครับชกชนะขึ้นมาก็ได้รางวัลเป็นล้านๆก็มีนะครับ ถึงงานประมูลแข่งขันนะครับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ นะเจ้าชะตาจะชนะ สู้ การต่อสู้หรือการแข่งขันนะครับนะเป็นจังหวะที่ดวงดีนะครับ ชนะแน่นอนนะครับขอให้สู้ๆนะครับชาวพิจิก มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับชาวพิจิกยังรู้สึกเบื่อหน่ายและอึดอัดเกี่ยวกับความรักคู่ครองนะครับดาวมฤตยูเรือนอยู่เรือนคู่เนี่ยนะครับเล็งไปถึงเจ็ดปีนะ ระวังอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วย นะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับเจ้าชะตาไม่เท่าไหร่นะบางคนก็เป็นโรคร้าย เท่าที่เคยเจอมานะครับ บางคนก็มีการผ่าตัดนะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดวงดาวทำมุมร้ายนะ เรื่องความรักนะครับเพราะดาวพระศุกร์ดาวแห่งความรักเนี่ยนะครับเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูนะเป็นดาวคู่ครองด้วยนะครับดาวปัตตนิ ทำให้มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะหรือมีปัญหาหึงหวงกันเป็นช่วงขิงก็ราคาก็แรงนะครับต่างคนต่างก็แข็งไม่ยอมกันเนี่ยนะครับขอให้ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดือนกันยายนนะดวงความรักดีขึ้นแล้วนะครับ ดาวคู่ครองเป็นราชาโชคนะครับนะสัมพันธ์ดีกับลัคนาตอนนี้ คนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ต่างชาติหรือได้ไปต่างประเทศบางคนก็แฟนพาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ หรือได้เจอคนดีมีเสน่ห์หน้าตาดีด้วยนะครับ ดาวปัตตนิชาวพิจิกคือดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความ ความสวยงามนะครับหน้าตาดีมีเสน่ห์ ส่วนผู้ที่แต่งงานแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ยังไปกันได้ดีนะครับกันยายนนี้ก็ถือว่าแฮปปี้นะครับเรื่องความรัก คู่ครองมีความเจริญก้าวหน้านะคู่บางคนมีเกณฑ์จะได้ไปประชุมสัมมนาหรือศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนะครับ เป็นช่วงชีวิตรัก ของชาว พิจิกเนี่ยมีความสุขสมหวังนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับช่วงเดือนสิงหาคมชาวพิจิกมีเกณฑ์เจ็บป่วย เพราะเครียดเรื่องงานคิดมาก ระวังเป็นไมเกรนนะครับปวดศีรษะ นะเป็นช่วงต้องต่อสู้ดิ้นรนมากนะครับเดือนสิงหา ส่วนเดือนกันยายนนี่ก็ถือว่าเป็นเดือนที่สุขภาพดีขึ้นนะครับแข็งแรงนะลุยเต็มที่เลยนะครับ ดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นมหาจักรด้วยนะครับ ขยันกระตือรือร้นลุยได้เต็มที่นะครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ ขอบคุณชาวพิจิกและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ นะหรือใครสนใจ ดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการเข้าไปติดตามรายการทุบโต๊ะโหรนะครับทางวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด ทุกวันจันทร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะ เบอร์โทรนะครับโทรเข้าไปดูดวงสดหน้าไมค์ได้เลยนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ หรือใครต้องการพิสูจน์ความแม่นดูดวงส่วนตัวในเดือน สิงหาคมเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาตินะครับก็ฉลองวันแม่โดยการจัดโปรลดพิเศษต่ำสุดในรอบปีนะครับค่าดูดวงนะครับ ก็ลดครึ่งราคามาตั้งแต่โควิดแล้วนะครับจากราคา สองพัน เหลือ หนึ่งพัน แต่วันแม่เนี่ยจัดเต็มที่นะครับ เต็มคาราเบลไปเลยนะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือ Line นะครับ จองคิวที่ Line นะครับ at sign นัท astro นะครับขึ้นต้นด้วย at sign นะครับนัท N A T นะครับ A S T R O นะครับนัท astro นะครับขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ จองคิวทาง Line นะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังก็ขอให้คุณแม่ทุกคน มีความสุขเป็นที่รักของลูกหลานขอให้มีลูกหลานกตัญญูรู้บุญคุณตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอให้คุณแม่ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขสมหวังแฮปปี้ที่สุดในวันแม่นะครับสวัสดีครับ